สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา ลองแปลงไดปั่นไฟรุ่นเก่านะครับ ให้มันเป็นรุ่นใหม่นะครับ ผมเสียดายมันนะครับ ตัว ห้าจุดห้า นะครับ เครื่องมัน Honda นะครับ ส่วนไดนี้เป็นไดรุ่นเก่าไดอะไรไดฟอกอะไรนะครับ ผมเราจะใส่แผง เอ วี อาร์ นะครับนี่ครับ นี่คือเป็นชุดของ เอ วี อาร์ นะครับ นี่ถ่านนะครับ นี่ถ่านมาจากหัวคอมนะครับ เราใส่หัวคอมแล้วนะครับ ส่วนเส้นเหลืองๆนี่เป็นเส้นที่เลี้ยงนะครับ เลี้ยง เอ วี อาร์ นะครับ ไอ้ขดลวด ไอ้ ยี่สิบเจ็ด สองก้อนนะครับ ส่วนนี่เป็นไฟ ของ ขด ขด สองร้อยยี่สิบ แต่แบ่งออกมาเป็น สี่สิบแปด โวลต์นะครับ เข้าไปควบคุมให้ไฟคงที่นะครับ จุดนี้เข้าแผง เอ วี อาร์ นะครับ ส่วนอันนี้ มาจากสายไฟนะครับ สายไฟ สองร้อยยี่สิบ นะครับ สองร้อยยี่สิบสอง เส้น หนึ่ง เส้น สอง เส้นนะครับ นี่เข้าเกนะครับ เข้าเข้าโวลต์นะครับ ผมเข้าโวลต์ส่วนนี้เข้ามาบักปลั๊กที่เราใช้นะครับ ครับ เราใส่ให้ให้ดูนะครับ เราจะแปลงกัน เสียดายมันนะครับ เครื่องมันทนดี แล้วไดมันก็ไม่ร้อนนะครับ ครับผมครับ ครับ ก็เข้าก่อนนะครับ นี่คือถ่านนะครับ เข้าแผง เอ วี อาร์ นี่คือสายมาจากถ่านหัวคอมของไดนะครับ หัวคอมของได เข้าแผง เอ วี อาร์ บวกลบ เข้าเส้นไหนก็ได้ครับ บวกลบไม่เกี่ยวกันนะครับ ต่อไปเราจะเข้าแผง เอ วี อาร์ กันนะครับ ครับเข้ากะต่อนะครับ เออเราก็ต่อนะครับ สายสีน้ำตาลนี้ มันจะออกมาประมาณประมาณ สี่สิบแปด โวลต์นะครับ เข้าตัวควบคุม ไอ แผง เอ วี อาร์ ให้ไฟคงที่นะครับ ส่วนสีเหลืองนี่นะครับ สีเหลือง สีเหลืองนี่มาจากคอย เลี้ยง เอ วี อาร์ โดยเฉพาะเลยนะครับ ที่คอย คอยมันจะมีสองคอยนะครับ คอยละ ยี่สิบเจ็ด รอบนะครับ ผมนี่ครับโต๊ะสีเหลืองๆเนี่ยครับเข้า เอ วี อาร์ เรียบร้อยนะครับ ส่วนมาต่อไปนะครับ ไฟ สองร้อยยี่สิบ มาปุ๊บนะครับ สองเส้นนะครับ สีเหลืองกับสีขาวเป็น สองร้อยยี่สิบ ครับ ก็สองเส้นนี้ต่อเข้ามาปลั๊กปลั๊กเสียบไฟนะครับ ผมปลั๊กเสียบไฟปุ๊บอีกสองเส้นตัวนี้เข้าโวลต์นะครับ เข้าโวลต์ดูว่ามันมันออกกี่โวลต์นะครับ ผมเดี๋ยวต่อก่อนนะครับ ครับการเสร็จเรียบร้อยนะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็เข้าโวลต์เข้า ปลั๊กแล้วนะครับ ลองดูว่ามันจะใช้ได้ไหมครับ เดี๋ยวลองติดเครื่องดูก่อนนะครับ ผม ครับ ลองดูก่อนนะครับ เดี๋ยวผมติดเครื่องก่อนครับ ติดเครื่องแล้วไฟออกแล้วนะครับ แล้วเราจะลองไฟดูครับผม เราจะลองนะครับ ลองเครื่อง ดูครับเปิดดูครับ หมุนแล้วครับ ไฟคงที่ครับผม ขึ้นครับ ศูนย์จุดเจ็ด แอมป์นะครับ ขึ้นแล้วครับ ใช้ได้แล้วครับผม ศูนย์จุดเจ็ด แอมป์ตัวนี้มันเล็กไปครับ เอาตัวเอาตัวใหม่ เอาตัวใหม่ เอาตัวใหม่ เอาลองตัวใหญ่ ลองไปเล่น ลองไปเล่นนะ ครับก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ มีแอมให้ดูด้วย มีโวลต์ให้ดูด้วยนะครับ ใช้ยักษ์ตัวใหญ่ๆก็ได้นะครับ เมื่อเราแปลงแล้วนะครับผู้ใดอยากแปลงก็แปลงเอาเอาเด้อครับเด้อ <laughs> ทุนมันพันเบอร์ยี่สิบสามนะครับ เบอร์ยี่สิบสามเก้าร้อยรอบนะครับเนาะ ส่วนมันข้าวต้มมัน พันตามของเก่ามันก็ได้ครับผม ครับโอเคนะครับเนาะ ครับ ถึกอกถึกใจกดไลค์กดแชร์น้ำเนยด้วยครับเด้อสวัสดีครับ